หลังจากที่เมื่อวานนี้ สิบเอ็ด ตุลาคมทาง BOXX MUSIC ต้นสังกัดของอิ้งค์ วรันธรได้โพสต์ยกเลิกงานของอิ้งค์เพราะตรวจแล้วพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า และได้ทำการกักตัวเองทันที จากนั้นก็ได้ไปทำการตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้งเพื่อความแน่ชัด และล่าสุดผลออกมาแล้วว่าไม่พบเชื้อ โดยหลังจากนี้เจ้าตัวก็จะยังคงกักตัวต่อเป็นเวลาอีก เจ็ด วัน พร้อมทำตามคำแนะนำของแพทย์ โดยได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าอัปเดตผลการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ของอิ้งค์จากโรงพยาบาลสินแพทย์รามอินทราเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลออกมาไม่พบเชื้อ แต่เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายจะทำการ Home Isolation เป็นเวลา เจ็ด วัน และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดค่ะ อิ้งค์ขออภัยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องและได้รับผลกระทบอีกครั้ง และขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ